ทางการไทยตอบโต้เขมร ให้เขมรอยู่ในประเทศไทยได้แค่เจ็ดวัน สำหรับชาวเขมรที่ถือวีซ่านักท่องเที่ยว สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับข่าวนี่ครับพี่น้องสถานการณ์ล่าสุด ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย ทางการไทยโต้หนัก ให้เขมรอยู่ในประเทศไทยได้แค่เจ็ดวัน สำหรับผู้ที่ถือวีซ่าเขมร นะครับ อันนี้คือปัญหาระหว่างประเทศแล้วนะครับทุกคน ที่มีปัญหากันตอนนี้เนี่ยเห็นไทยเงียบๆเมื่อก่อนนะสองอาทิตย์ที่แล้วฮุนเซนลุกหนักนะครับ อ่าจะขึ้นศาลโลกอย่างเดียวไม่คุยไม่เจรจาพูดก็ไม่ฟัง ตอนนี้ปิดด่านตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต งดออกวีซ่าด้วย ให้อยู่ได้แค่เจ็ดวัน นะครับอันนี้ผมขึ้นให้นะครับทุกคน ปกตินะครับแรงงานกัมพูชาหรือว่าชาวกัมพูชาที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยที่ถือพาสปอร์ต ปกติอยู่ได้หกสิบวัน เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนหน้านั้นอยู่ได้แค่สามสิบวันต้องออกจากราชอาณาจักรไทยก่อนสามสิบวัน พอต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับให้อยู่ได้หกสิบวันพอมีปัญหาตอนนี้เหลือเจ็ดวัน นะครับ นี่มันจะส่งผลกระทบ ต่อแรงงานชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทย มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ แรงงานที่เข้ามาทำงานผิดกฎหมายก็คือใช้แค่พาสปอร์ตแล้วแอบมาทำงานเพราะว่าอยู่ได้ตั้งหกสิบวัน แล้วก็ออกไปต่อก่อนที่จะถึงหกสิบวัน เราก็จะเจอใช่ไหมอยู่ด่านอรัญญประเทศ ทีนี้แหละครับอยู่ได้เจ็ดวัน แรงงานกัมพูชาเนี่ยเสี่ยงที่จะอพยพกลับประเทศ เพราะว่าเขา ตามจับนะ อยู่ได้แค่เจ็ดวันนะอย่าลืมนะตอนนี้ ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเนี่ย ตำรวจไทยนะครับจับแรงงานต่างด้าวชาวเขมรเพราะฉะนั้นคือเขมรเนี่ย ต้องเตรียมตัวออกจากราชอาณาจักรไทย นะครับ อ่า ที่บอกว่าทหารเขมร ถอนกำลังเนี่ยนะครับ ข่าวล่าสุดนะฮะที่ไปดูบางข่าวในประเทศไทยเนี่ย เขมรถอนแค่บางจุด ไม่ได้ถอนทุกด่านที่มีปัญหากับไทยที่ลุกล้ำดินแดนอธิปไตยของไทย เขมรไม่ได้ถอนทั้งหมดนะ ตอนนี้สถานการณ์นะครับไว้ใจเขมรไม่ได้ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าด่านอะไรนะ มีด่านหนึ่งไทยปิดถาวรเลย เห็นลงข่าวในออนไลน์เดี๋ยวลองไปเช็คข่าวใหม่นะครับ ยังไม่พร้อมที่จะเปิด บางข่าวเขาวิเคราะห์เขาบอกว่าเหมือนเขมรไปตั้งรับ อาจจะมีแผนสอง นี่แหละครับพี่น้องอย่าทึอย่าอย่าอย่าเพิ่งเปิดด่านถูกต้องไหมอย่าเพิ่งเปิดด่าน อย่าเพิ่งให้เขมรเข้ามา กวาดล้างเขมรในประเทศไทยที่ทำผิดกฎหมายก่อน อ่า แล้วผมก็ไปดูในเพจหนึ่งนะครับ คุณกันจอมพลัง เขาโพสต์ลง เขาเดือด เขาโพสต์ลงว่าถ้าพบเห็นแรงงานเขมรขอทานแจ้ง กันจอมพลัง เพราะเขาโกรธมากที่แรงงานแล้วก็นักเรียนนักศึกษาเขมรเนี่ยเหยียบธงชาติไทย เมื่อหลายวันที่ผ่านมาทาง ติ๊กต็อก มันเหยียบย่ำหัวจิตหัวใจความรู้สึกของคนไทยหลายๆคนไม่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเขมรขอทานเนี่ยระวังนะครับ ฝากถึงเขมรด้วยนะครับ ระวังนะครับ อย่าไปนั่งตามฟุตบุงฟุตบาท ขอทานทางขึ้นทางลงเนี่ย เขาจะไม่เตือนเหมือนเทศกิจแล้วนะ จับขึ้นรถอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เขมรที่เอามาแอบทำงานเนี่ยเตรียมตัวไว้เลย เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่ดี คุณต้องกลับประเทศคุณก่อน ให้สถานการณ์ให้ผู้นำของคุณเนี่ยเจรจาถอนกำลังจริงๆก่อน แล้วค่อยกลับเข้ามาทำแอบทำงานใหม่ อ่าเขมรที่ทำงานผิดกฎหมายในเมืองไทยที่มาแบบวีซ่า หกสิบ วันเนี่ย ไม่รู้กี่หมื่นคนนะครับ สร้างปัญหา อ่า พี่น้องคนลาวที่แอบทำงานนะก็เยอะอยู่แล้ว แต่มันยังไม่ได้มีปัญหากับไทยไง เห็นไหม พอไทยเอาคืนบ้าง มันไม่มีทางสู้ไทยได้เลย เพราะยังอาศัยประเทศไทยอยู่ มันจะไปสู้ไทยได้ยังไง สินค้าก็นำเข้าจากประเทศไทย อินเทอร์เน็ตก็ใช้จากประเทศไทย ไฟฟ้าก็ใช้จากประเทศไทย แล้วยังจะแข็งข้อนะครับ บุกรุกดินแดนอธิปไตยของไทย มันไม่ผ่านนะครับ อ่า เกมนี้นะครับ เขมรเป็นรองชัดเจนนะครับ มันอยู่ที่ว่าคนไทยเนี่ย ตอนนี้ ถ้าเขาไม่อนุญาตให้เปิดด่าน เอาลองแช่ไว้สักเดือนหนึ่งสินะครับ เขมรเนี่ยกูว่าลด ลดลงในประเทศไทย เพราะว่าอยู่ได้แค่เจ็ดวัน อ่า นับจากวันที่ประกาศเนี่ย ก็เหลือห้าวัน หก สี่วัน สามวัน ทีนี้ไล่จับเต็มที่เลยกูว่าเต็มคันรถทุกวันทุกวัน จับแล้วจะส่งไปไหน ส่งไปเขมรหรือว่าเอาไปขังไว้ก่อน อันนี้ อันนี้คือปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้คิดดูนะครับทุกคน ชายแดนเนี่ย ชายแดนอรัญญประเทศยังไม่เปิดนะครับ อ่า คลองลึกลงเกลืออะไรเนี่ย เพราะทุกวันทุกวันจะมีแรงงานเนี่ย ไปต่อวีซ่า อ่าที่แอบมาทำงานทั้งพี่น้องคนลาวก็ชอบไปต่อที่สระแก้วเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับกรุงเทพไม่ต้องนั่งรถไปหนองคาย มันไกล กฎหมายไทยก็ต้องออกจากประเทศไทยก่อนถึงหกสิบวัน แล้วก็เดินเข้ามาใหม่ก็เลือกไปที่ไหนล่ะก็สระแก้วมันใกล้นั่งรถไปกลับ เสียคนละพันแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปนั่งไปสิบชั่วโมงหนองคายอุบล นะ ด่านนั้นคือหัวใจหลักของ ต่างด้าวทำงานผิดกฎหมาย เห็นไหมฮุนเซนมันก็เลยอยากให้เปิดด่านนั้นให้ได้เปิด มีการขู่ไทยนะตอนที่ปิดครั้งแรกเนี่ยขู่ว่าไทยจะต้องรับผิดชอบในการปิดด่าน ทำให้เศรษฐกิจประเทศที่เสียหายไทยจะต้องรับรับผิดชอบอะไร มึงลุกล้ำดินแดน ดินแดนอธิปไตยของไทยมึงยังไม่รับผิดชอบเลยมึงขับมาขุดคูเลตคูคลองอะไรมึงมาขุดเองมึง หวังที่จะ เปิดกับทหารไทย อพอเจอทหารไทยสวนทีหนึ่งนะครับเสียชีวิตหนึ่งนายนะครับโอ้โห ร้องไห้นะครับ จะฟ้องศาลโลกอย่างเดียวไทยเนี่ยใช้ความรุนแรงกับกัมพูชาทหารเสียชีวิต คิดว่าจีนจะหนุนเต็มๆสุดท้ายจีนก็ลอยแพอีกนะครับ ศาลโลกก็ไดโนทรัมป์ก็แบน ไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้ก็เลยต้องมาง้อไทยอีกแล้วนะครับขอเจรจานะครับ นี่แหละครับพี่น้องนี่คือตัวตลกของอาเซียนคือเขมรนะครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำครับพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ